หน่อยครับ ชื่อ
ปังปอนครับ
ปังปอนค่ายอะไรครับ
PSR มวยไทยครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
2ครับ
2 วันเองเหรอ2 อาทิตย์
2 อาทิตย์
<laughs> ซ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้ซ้อมอยู่ที่ไหน
บางนาครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมแล้วมั้งครับอยู่นั่นตอนนี้ มีใครบ้างเพื่อนเพื่อนพี่ๆในค่ายช่วยกันใช่ไหม ตอนนี้ปังปอนอายุเท่าไหร่แล้ว
8ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ ประมาณ
121
น้ำหนักปล่อยๆกี่กิโลครับ น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
25
มวยสไตล์อะไรของปังปอน
เข่า
วันนี้ปังปอนมาเจอกับ นิลมณีเนาะ ไม่เคยต่อยเขาเนาะ ครั้งแรกเลยแล้วรู้ไหมเขามวยแบบไหนสไตล์ไหนของนิลมณีมวยอะไร
มวยเข่า
<laughs> วันนี้ต่อยเขา คิดว่าวันนี้เอาชนะก็ได้ไหม มั่นใจ ล่าสุดต่อยไหนมาล่าสุด ไปต่อยที่ไหนมาล่าสุด
ต่อยอยู่ที่นี่ครับ
ที่นี่วันนั้นต่อยกับใคร
สอดลาย
เป็นไงบ้างชนะเขาหรือแพ้เขา
แพ้เขา
แพ้เขาเหรอแพ้คะแนนเขาเหรอวันนั้นเวทกี่กิโลครับ24 วันนี้ต่อย
4
24.5 เนาะ เมื่อกี้ ชั่งแล้วเกินอยู่เท่าไหร่จุดหนึ่งเหรอ เดี๋ยวโดนๆหน่อยเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
100
วันนี้พร้อมเอาชนะนะ คุมมากี่กิโลได้คุมไหมหรือปล่อยเลย
ปล่อย
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วครับ
18
คนจังหวัดเด็กที่ไหนเราเด็กที่ไหน
บุรีรัมย์
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยฝากเชียร์หน่อย บอกฝากเชียร์ผมหน่อยเด้อ ฝากเชียร์ฝากเชียร์ เด้อบอกแฟนคลับเชียร์หน่อยครับ
ช่วยเชียร์ผมหน่อยนะครับ
วันนี้พอชนะนะ
ครับ
ขอโชคดีไปครับ